สวัสดีค่ะนักเรียนเนื้อหาของวันนี้นะคะจะเอ่อเป็นเนื้อหาเรื่องของโครงสร้างสังคมค่ะซึ่งเรื่องของโครงสร้างสังคมเนี่ยครูได้อธิบายไปแล้วใน อี พี สอง นะคะว่าโครงสร้างสังคมเนี่ยเปรียบเทียบกับโครงสร้างของบ้านนะคะก็คือ บ้านจะต้องมีเสา มีฝา มีหลังคานะคะมันก็คือสิ่งที่ทำให้บ้านอยู่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นโครงสร้างสังคมก็คือสิ่งที่ทำให้สังคมอยู่ได้นะคะโครงสร้างสังคมซึ่งคุณครูอธิบายไปครั้งใน อี พี ก่อนเนี่ยนะคะบอกว่ามันประกอบไปด้วยกลุ่มสังคมสถาบันทางสังคมแล้วก็การจัดระเบียบทางสังคมค่ะซึ่งกลุ่มทางสังคมนี้ครูอธิบายใน อี พี ยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนที่ไม่ได้เรียนกลับไปเรียนไปดูนะคะว่าคุณครูอธิบายว่าอย่างไรบ้างค่ะวันนี้เราจะมาดูโครงสร้างทางสังคมตรงเรื่องสถาบันทางสังคมค่ะเรื่องของสถาบันทางสังคมเนี่ยคืออะไรนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะโครงสร้างทางสังคมประกอบไปด้วยสามอย่างใช่ไหมคะก็คือกลุ่มสังคมสถาบันแล้วก็การจัดระเบียบทางสังคมซึ่งรอบนี้ครูจะอธิบายสถาบันทางสังคมและการจัดระเบียบทางสังคมไปด้วยนะคะเรามาเริ่มที่คำว่าสถาบันทางสังคมก่อนค่ะสถาบันทางสังคมคืออะไรมันคือกลุ่มบรรทัดฐานนะคะหรือกฎเกณฑ์ของสังคมนะคะหรือระเบียบแบบแผนของสังคมค่ะเป็นระเบียบแบบแผนของสังคมนะคะซึ่ง มนุษย์เราเนี่ยนะคะทุกกลุ่มจะต้องมีเพราะว่าเราจะมีความสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้น เรื่องของสถาบันทางสังคมเนี่ยนะคะสถาบันทางสังคมจะมีจะเป็นรูปแบบของความสัมพันธ์ของคนในสังคมนะคนคนเดียวเนี่ยนะคะอาจอยู่ในสถาบันทางสังคมทุกประเภทก็ได้แต่ในแต่ละประเภทจะมีรูปแบบความสัมพันธ์ที่ต่างกันนะคะทีนี้สถาบันทางสังคมเนี่ยนะจะมีลักษณะเป็นนามธรรมนะคะและมันเกิดจากการเชื่อมโยงบรรทัดฐานต่างๆของคนในสังคมอย่างเช่นเชื่อมโยงของวิถีประชาจารีตกฎหมายอย่างนี้นะคะแล้ว มันตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรตั้งขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการด้านต่างๆของมนุษย์นะคะตอนที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยเพื่อความอยู่รอดของสังคมนะคะแล้วก็เกิดจากการยอมรับของคนในสังคมร่วมกันด้วยค่ะที่เรามาดูว่าสถาบันทางสังคมสถาบันแรกค่ะคือสถาบันครอบครัวนะคะเรียนดูว่าองค์การทางสังคมของครอบครัวเนี่ยนะคะจะมีครอบครัวเดี่ยวครอบครัวขยายใช่ไหมคะทีนี้หน้าที่ของสถาบันครอบครัวก็คือสร้างสมาชิกใหม่แทนสมาชิกเก่าที่ตายไปแล้วนะคะจะ สร้างเลี้ยงดูผู้เยาว์ให้เจริญเติบโตในสังคมอบรมสั่งสอนผู้เยาว์ให้รู้ระเบียบให้ความรักความอบอุ่นด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะกำหนดสถานภาพอย่างเช่นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกแล้วก็บำบัดความต้องการทางเพศอันนี้เป็นหน้าที่ของสถาบันครอบครัวค่ะทีนี้แบบแผนการปฏิบัติว่าถ้าเราจะมาอยู่รวมกันในสถาบันครอบครัวนั้นมีแนวทางในการปฏิบัติยังไงบ้างเช่นมีกฎเกณฑ์การมั่นการสมรสนะคะทีนี้สัญลักษณ์ล่ะคะอย่างเช่นของมั่นทะเบียนสมรสเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยดูว่า ในสถาบันครอบครัวนี้เราก็คือสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวอย่างเช่นเราเป็นลูกอยู่ในนี้ สถานภาพของเราอยู่ในนี้นะคะเป็นลูกต้องแสดงบทบาทยังไงมีพ่อมีแม่ใช่ไหมคะพ่อแม่ก็แสดงบทบาทของเขาไปนั่นคือสถาบันครอบครัวค่ะ ต่อไปค่ะสถาบันการเมืองการปกครองค่ะมีองค์การทางสังคมมีพระมหากษัตริย์นะคะ มีพระบรมวงศานุวงศ์นะคะมี รัฐบาลมีผู้ว่านะคะมีนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเรามีสถานะเป็นอะไรในนี้เราก็มีสถานะเป็นราษฎรในนี้ค่ะเมื่อเป็นราษฎรอยู่ในนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมีสถานภาพเป็นราษฎรก็ต้องแสดงบทบาทด้วยการทำตามคำสั่งของรัฐบาลทำตามคำสั่งของบุคคลที่อยู่ เหนือกว่าเราค่ะทีนี้หน้าที่ของสถาบันนี้ค่ะระงับข้อขัดแย้งระหว่างบุคคลคุ้มครองความปลอดภัยให้กับบุคคลนะคะพัฒนาเศรษฐกิจเรียนดูนะคะพัฒนาเศรษฐกิจค่ะจัดการศึกษาให้ประชาชนอย่างทั่วถึงนะคะสร้างความสัมพันธ์กับต่างประเทศหารายได้บำรุงชาติแล้วก็ส่งเสริมศีลธรรมและก็วัฒนธรรมให้กับคนในชาติทีนี้แบบแผนในการปฏิบัติอยู่ร่วมกันแล้วมันมีกฎหมายนะคะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเช่นรัฐธรรมนูญกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญากฎหมายพาณิชย์นะคะสัญลักษณ์ล่ะคะก็คือพวกรัฐธรรมนูญพวกกฎหมายประเภทต่างๆพระราชบัญญัติพระราชกำหนดพวกนี้นะคะถือว่าเป็น สัญลักษณ์ของสถาบันการเมืองการปกครองค่ะเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในสถานะราษฎรค่ะทีนี้ต่อไปค่ะถ้าในสถาบันเศรษฐกิจล่ะคะอ่าสถาบันเศรษฐกิจนะคะ องค์การทางสังคมตรงนี้อย่างเช่นธนาคารเราก็เป็นลูกค้าของธนาคารนะคะหรือโรงพยาบาลนะคะหรือโรงงานสถานสงเคราะห์พวกนี้เราก็จะมีสถานภาพและบทบาทอยู่ในนั้นแล้วแต่ว่าสมมติว่าเป็นธนาคารเราก็อาจจะเป็นแค่ลูกค้านะคะคนทำงานธนาคารก็เป็น เป็นผู้ดูแลเงินให้กับเรานั่นคือองค์การทางสังคมในนี้นะคะทีนี้สถาบันทางเศรษฐกิจเหล่านี้นะคะมีหน้าที่อะไรบ้างล่ะบำบัดความต้องการทางเศรษฐกิจมีเป้าหมายคือให้อยู่ดีกินดีนะคะผลิตสินค้าและบริการออกมากระจายไปสู่ผู้บริโภคแล้วก็แบ่งชนชั้นโดยการใช้อาชีพและรายได้ค่ะนะคะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการวางรากฐานทางการเมืองนี่คือหน้าที่ของสถาบันเศรษฐกิจค่ะทีนี้แบบแผนการปฏิบัตินะคะมีกฎเกณฑ์สำหรับอย่างเช่นการแลกเปลี่ยนนะคะ มีกฎเกณฑ์ว่าถ้าจะซื้อของโดยใช้อะไรเป็นสื่อกลางบ้างนะคะหรือในโรงพยาบาลเราจะเข้าสถานพยาบาลเราจะต้องมีบัตรสมาชิกอะไรไหมนะคะหรือในสถานสงเคราะห์นะคะเราจะไปเป็นสมาชิกของสถานสงเคราะห์ได้กรณีใดบ้างนี่คือแบบแผนการปฏิบัติค่ะทีนี้สัญลักษณ์แล้วแต่ว่าเป็นองค์กรประเภทไหนนะคะอย่างเช่นถ้ามันเป็นตลาดนะอาจจะมีธนบัตรมีเหรียญกษาปณ์มีเครื่องหมายการค้าอ่ะนี่มาเกี่ยวข้องคือเรื่องของสถาบันเศรษฐกิจค่ะ เราก็แล้วแต่ว่าเราจะอยู่สถานะอะไรตรงนี้นะคะสถานภาพอะไรค่ะ ต่อไปค่ะสถาบันศาสนาค่ะนะคะ เราก็จะอยู่ในฐานะฆราวาสในสถาบันศาสนานะคะอาอาจจะมีบาทหลวงก็ได้มีพระก็ได้มีอิหม่ามก็ได้นะคะคือแล้วแต่สถาบันศาสนาเป็นศาสนาอะไรหน้าที่ของสถาบันนี้คือสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสังคมนะคะควบคุมความประพฤติของคนในสังคมค่ะสร้างความมั่นคงทางจิตใจนะคะ ถ่ายทอดวัฒนธรรมแก่สังคมแล้วก็ควบคุมสมาชิกให้ปฏิบัติตามบรรทัดฐานสังคมก็หมายความว่าควบคุมให้คนเป็นคนดีนะคะแต่ด้วยหลักธรรมของศาสนาใดนั้นก็แล้วแต่ว่านับถือศาสนาอะไรนะคะแบบแผนการปฏิบัติก็คือหลักคำสอนของศาสนาแต่ละศาสนานะคะมีประเพณีมีพิธีกรรมแต่ละศาสนาทีนี้สัญลักษณ์ล่ะคะอย่างเช่นศาสนาพุทธก็มีพระไตรปิฎก ศาสนาพุทธศาสนาพุทธอาจมีพระพุทธรูปนะคะหรือศาสนาคริสต์อาจมีไม้กางเขนอิสลามอาจจะมีหลักศรัทธาหกปฏิบัติห้านี่คือสัญลักษณ์ค่ะนะคะฉะนั้นเราก็จะมีสถานะเป็นฆราวาสใช่ไหมคะในสถาบันศาสนาค่ะ นะคะอ่าทีนี้ต่อไปค่ะสถาบันการศึกษาค่ะเลยดูว่าเราก็จะมีฐานะเป็นนักเรียนนะคะครูก็อาจจะมีสถานะเป็นครูอาจจะมีภารโรงมีผอ.อยู่ในนี้นะคะทีนี้เขามีหน้าที่อะไรสถาบันนี้ก็คือส่งเสริมในเรื่องของความความเจริญงอกงามด้านความรู้นะคะพัฒนาบุคคลให้มีศีลธรรมแล้วก็ประกอบอาชีพค่ะสอนศีลธรรมในโรงเรียนด้วยนะคะสอนอาชีพด้วยนะคะเปลี่ยนแปลงสถานภาพได้นะคะก็คืออพอเรียนไปแล้ววันนี้อาจจะสถานภาพเป็นนักเรียนสองสาม สองสามปีอาจจะมีสถานภาพไปเป็นนักเรียนแพทย์นะอีกหกปีอาจจะมีสถานสถานภาพเปลี่ยนไปเป็นแพทย์อ่าเห็นไหมคะปฏิรูปสังคมได้เพราะเรียนใช่ไหมคะปลูกฝังสมาชิกให้ยอมรับบรรทัดฐานสังคมก็คือสอนค่ะนะคะต่อไปค่ะแบบแผนการปฏิบัติก็คืออย่างเช่นกฎเกณฑ์การรับนักเรียนมีหลักสูตรมีแผนการเรียนจะเข้าเรียนอะไรนะคะสัญลักษณ์อย่างเช่นใบรอบอใบแสดงผลการเรียนปริญญาบัตรประกาศนียบัตรพวกนี้ถือเป็นสถาบันการศึกษาค่ะทีนี้นักเรียนดูว่าอาลองดูคำถามนะคะข้อความใดเป็นหน้าที่โดยตรงของสถาบันศาสนากำหนดสถานภาพและชนชั้นทางสังคมทำให้เกิดความสามัคคีเป็นอันหนึ่งเดียวกันควบคุมสมาชิกปฏิบัติตามมาตรฐานสังคมถ่ายทอดความรู้และวัฒนธรรมสำหรับดำรงชีวิตร่วมกันเพราะฉะนั้น ที่บอกว่าเป็นหน้าที่ของสถาบันศาสนาในปัจจุบันก็น่าจะเป็นข้อสามใช่ไหมคะน่าจะเป็นข้อสามนะคะ ต่อไปค่ะหน้าที่ใดที่สถาบันทางสังคมอื่นทำแทนสถาบันครอบครัวไม่ได้ค่ะข้อนี้ เสียภาษีให้รัฐผลิตสมาชิกใหม่ให้ความอบอุ่นแก่สมาชิกคุ้มกันภัยให้กับสมาชิกอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นข้ออะไรคะที่สถาบันอื่นทำไม่ได้ก็น่าจะเป็นข้อสองค่ะผลิตสมาชิกใหม่นะคะต่อไปค่ะข้อใดอธิบายเกี่ยวกับสถาบันทางสังคมได้ถูกต้องที่สุด นะคะสถาบันทางสังคมเกิดจากกลุ่มต่างๆที่สัมพันธ์กัน สองสถาบันทางสังคมทุกสถาบันมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน สามสถาบันทางสังคมต้องมีประวัติยาวนานจึงจะเป็นสถาบันที่สำคัญ สี่หน้าที่ของสถาบันสังคมคือการมุ่งจรรโลงวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาติเท่านั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้ อธิบายความหมายสถาบันน่าจะเป็นข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะเกิดจากการที่กลุ่มต่างๆมีความสัมพันธ์กันนะคะแต่ว่าสัมพันธ์ในลักษณะใดแต่ละสถานภาพในแต่ละสถาบันของคนคนเดียวเนี่ยนะคะมีหลายสถานภาพค่ะในแต่ละสถาบันค่ะคำตอบน่าจะเป็นข้อที่หนึ่งนะคะต่อเป็นต่อไปค่ะข้อสี่ค่ะสถาบันศาสนาเกิดจากสาเหตุอะไรมนุษย์ต้องการจัดระเบียบแบบแผนให้เป็นอย่างเดียวกันความเชื่อในพูดผีปีศาจและสิ่งที่ไม่มีตัวตนของมนุษย์ความต้องการความมั่นคงความปลอดภัยทางจิตใจกำเนิดของศาสดาและเจ้าลัทธิกลุ่มคนศรัทธาเพราะฉะนั้นสถาบันศาสนาน่าจะเกิดจากความต้องการสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยด้านจิตใจนะคะต่อไปค่ะข้อห้า ปัจจุบันสถาบันสังคมใดที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงในการถ่ายทอดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมันก็น่าจะเป็นสถาบันอะไรคะการศึกษาใช่ไหมคะอ่าสถาบันการศึกษาค่ะอ่าทีนี้ต่อไปค่ะข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่สถาบันทางสังคม อ่าพรรคการเมืองก็เป็นสถาบันการเมืองการปกครองสภากาชาดไทยนะคะแล้วก็เป็นสถาบัน เศรษฐกิจนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นสถาบันเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นอันไหนคะนายกรัฐมนตรีค่ะไม่ใช่สถาบันแต่เป็นสถานภาพค่ะอ่าทีนี้ต่อไปค่ะอ่าทีนี้เนี่ยดูเมื่อกี้คุณครูอธิบายครบไปแล้วนะคะว่า โครงสร้างทางสังคมอันที่สองคือสถาบันทางสังคมอธิบายครบไปแล้วต่อไปเป็นเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคมค่ะการจัดระเบียบทางสังคมเนี่ยนะคะเรามีการจัดระเบียบทำไมก็คือเพื่อทำให้สังคมอยู่ได้ค่ะเพื่อทำให้สังคมอยู่ได้ก็เลยต้องมีการจัดระเบียบนะคะทีนี้การจัดระเบียบทางสังคมเนี่ยนะคะจะใช้กฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันอะไรบ้างค่ะ องค์ประกอบของการจัดระเบียบทางสังคมอันแรกนะคะก็คือระบบคุณค่าทางสังคมค่ะมันคืออะไรคะอันนี้เขาถือว่ามันเป็นหัวใจหรือเป้าหมายสูงสุดที่สังคมต้องการให้เกิดขึ้นเขาเรียกว่าสัญญาประชาคมค่ะสัญญาประชาคมอย่างเช่นต้องการเสรีภาพ นะคะเอ่อมันจะมีแรงจูงใจในการทำยังไงให้เรามีได้มีเสรีภาพตามที่เราต้องการนะคะหรือความรักชาตินะความรักชาติเป็นระบบคุณค่าทางสังคมเป็นสัญญาประชาคมที่บอกว่าถ้ารักชาติเราต้องพยายามทำยังไงให้ชาติของเราอยู่ได้เห็นไหมคะความยุติธรรมนะคะ ระบบคุณค่าทางสังคมเนี่ยนะคะจะทำหน้าที่เสมือนกับสมองของมนุษย์นะคะสั่งให้ร่างกายทำตามมาแล้วแต่ว่าเราต้องการอะไรเมื่อกี้บอกว่าถ้าต้องการเสรีภาพเราก็ต้องสั่งให้ไปทำอะไรบ้างเพื่อให้ได้เสรีภาพนะคะต่อไปค่ะบรรทัดฐานค่ะบรรทัดฐานจะเป็นกฎเกณฑ์ทางสังคมเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะคะสามารถปฏิบัติได้นะมันเป็นมาตรฐานหรือแนวทางกระทำตอบโต้กันนะคะคือเป็นตัวควบคุมความประพฤติของสมาชิกในสังคมได้บรรทัดฐานจะมีอยู่สามอย่าง อย่างแรกเขาเรียกวิถีประชาหรือวิถีชาวบ้านค่ะอันนี้คือธรรมเนียมชาวบ้านกฎเกณฑ์ที่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามจะถูกติฉินนินทาไม่คบค้าสมาคมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งควรทำไม่ควรทำค่ะควรหรือไม่ควรนะคะเพราะฉะนั้นถ้าฝ่าฝืนนะคะอาจจะถูกติฉินนินทาติเตียนนะแต่ตอบโต้ไม่รุนแรงนะคะอย่างเช่นถ้าเพื่อนมาบ้านเราจะต้องต้อนรับถ้ากินข้าวด้วยกันต้องใช้ช้อนใช้ส้อมนะคะหรือถ้าดื่มน้ำก็ให้ดื่มจากแก้วนี่คือวิถีประชาหรือวิถีชาวบ้านนะคะเพราะฉะนั้นมันถือเป็นมารยาททางสังคมค่ะวิถีประชาเนี่ยนะคะหรือวิถีชาวบ้านนี่ถือเป็นมารยาททางสังคมค่ะต่อไปอันที่สองค่ะคือจารีตจารีตคือกฎศีลธรรมค่ะนะคะก็คือรุนแรงกว่าเมื่อกี้นะคะหรือบางทีมันเขาเรียกจารีตประเพณีนะคะเป็นกฎเกณฑ์ที่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องถูกเรื่องผิดอย่างเช่นเนรคุณต่อพ่อแม่ลักขโมยมีชู้อย่างเงี้ยนะคะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับค่านิยมค่ะแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างจากค่านิยมประเดี๋ยวนักเรียนดูว่าต่างยังไงนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ กฎหมายค่ะเป็นบรรทัดฐานประการที่สามก็คือข้อบังคับที่รัฐจัดทำขึ้นนะคะถ้าใครไม่ปฏิบัติตามจะถูกลงโทษ ระดับความรุนแรงก็แล้วแต่การกระทำของแต่ละบุคคลนะคะเรียนดูว่าในสังคมสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีแต่วิถีประชากับจารีตแต่สังคมปัจจุบันนี้มันจะมีทั้งสามอย่างร่วมกันค่ะ อ่าทีนี้ตัวจัดระเบียบทางสังคมตัวต่อไปนะคะก็คือสถานภาพและบทบาทค่ะโดยที่ สถานภาพเนี่ยนะคะจะมีอยู่สามอย่าง สองอย่างคือสถานภาพโดยกำเนิดนะคะและสถานภาพที่ได้มาด้วยความสามารถค่ะอ่าประเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายนะคะว่าสองอย่างนี้ต่างกันอย่างไรทีนี้เรากลับไปดูคำว่าค่านิยมเมื่อกี้ครูบอกว่ามีลักษณะคล้ายๆกับจารีตใช่ไหมคะมันมีลักษณะคล้ายๆกับบรรทัดฐานชนิดหนึ่งมันคืออะไรค่านิยมคือแบบแผนแบบแผนพฤติกรรมนะคะแบบอย่างพฤติกรรมที่ควร คนส่วนใหญ่เห็นว่ามีคุณค่านะคะคนส่วนใหญ่เห็นว่ามีคุณค่านะคะที่คนส่วนใหญ่เห็นว่าดีเห็นว่ามีคุณค่าแต่อาจจะมีคุณค่าหรือเปล่านี้ไม่รู้นะคะบางอย่างควรปลูกฝังบางอย่างควรแก้ไขค่ะ คำว่าควรปลูกฝังมีอะไรบ้างอย่างเช่นพึ่งตนเองขยันประหยัดรับผิดชอบอันนี้เป็นค่านิยมควรปลูกฝังแต่บางอย่างควรแก้ไขตัวอย่างเช่นระเบียบวินัยไม่ค่อยดีนะต้องแก้ไขต้องเคารพกฎหมายนะนี่คือค่านิยมค่ะนะคะเป็นสิ่งที่บางคนเห็นส่วนใหญ่เห็นว่าควรควรทำนะคะส่วนใหญ่เห็นว่าควรค่ะอ่ะทีนี้ต่อไปนักเรียนมาดูว่าแล้ว คำความแตกต่างของคำว่าบรรทัดฐานและค่านิยมนี่ล่ะต่างกันยังไงดูนะคะนักเรียนดูนะ คำว่าบรรทัดฐานกับค่านิยมต่างกันคืออ่ะด้านซ้ายเป็นบรรทัดฐานนะ ด้านขวาเป็นค่านิยมนะคะบรรทัดฐานจะมีลักษณะคือระบุสถานการณ์แน่นอนค่ะตัวอย่างเช่นแขกมาต้องต้อนรับนี่คือระบุสถานการณ์แน่นอนนะคะแต่ค่านิยมไม่ระบุสถานการณ์แน่นอนเช่นนางสาวกชอบแต่งตัวโป๊ะอ่ะเป็นค่านิยมของนางสาวกค่ะต่อไปบรรทัดฐานนี้ทุกคนต้องทำหรือควรทำ อย่างเช่นแขกมาบ้านต้องต้อนรับทุกคนควรทำอย่างนั้นค่ะทีนี้ ค่านิยมบางคนอาจไม่ทำการแต่งกายโป๊ะบางคนอาจไม่ทำก็ได้ใช่ไหมคะต่อไปบรรทัดฐานเป็นแนวทางปฏิบัติที่ไม่มี ไม่มีจุดมุ่งหมายค่ะตัวอย่างเช่นไม่ลักขโมยมันก็ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายว่าจะทำไมใช่ไหมคะแต่สอนว่าเราจะต้องไม่ลักขโมยนะต่อไปค่ะถ้าเป็นค่านิยมนะคะจะเป็นแนวทางปฏิบัติที่มีจุดมุ่งหมายค่ะนะคะตัวอย่างเช่นขยันค่านิยมขยันในจุดมุ่งหมายคือความสำเร็จใช่ไหมคะอ่าทีนี้ บรรทัดฐานเป็นเรื่องนอกตัวของบุคคลค่ะแต่ ค่านิยมเป็นเรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะตัวใครตัวมันนะคะจะชอบแบบนี้ชอบอย่างนี้ค่ะนี่คือความแตกต่างระหว่างบรรทัดฐานและค่านิยมค่ะนะคะมันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะคะทีนี้ต่อไปเรามาดูเมื่อกี้ตัวจัดระเบียบทางสังคมตัวที่สามนะคะก็คือสถานภาพและบทบาทค่ะสถานภาพคือเป็นใครค่ะเป็นใครค่ะนะคะแล้วบทบาทคือทำอะไรค่ะทีนี้คำว่าเป็นใคร นะก็คือเอ่อเป็นใครทำอะไรนะคะเป็นตัวกำหนดว่าบุคคลเนี่ยควรปฏิบัติอย่างไรเมื่อมีสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบในสังคมนะคะตามสถานภาพนะคะซึ่งเป็นตำแหน่งทางสังคมควรทำอย่างไรบ้างนะคะอ่าทีนี้เรียนดูว่าสภาพของสถานภาพเนี่ยนะคะ ครูจะอธิบายซะก่อนว่ากลับไปตรงนี้นิดหนึ่งนะคะว่าครูจะอธิบายซะก่อนว่าสถานภาพ มีกี่อย่างนะคะเมื่อกี้บอกว่ามีสองอย่างใช่ไหมคะมีสองอย่างคืออะไรล่ะก็คือสถานภาพที่ได้มาโดยกำเนิดกับสถานภาพที่ได้มาด้วยความสามารถค่ะอันแรกก่อนคือสถานภาพที่ได้มาโดยกำเนิดค่ะมีอะไรบ้างอันแรกคือสังคมเป็นตัวกำหนดค่ะอย่างเช่นสถานภาพทางวงศาคณาญาติพอเราคลอดออกมาเราก็มีสถานภาพเป็นลูกค่ะอ่าเสร็จแล้วปีหน้า น้องคลอดอีกเราก็กลายเป็นพี่ชายน้องก็กลายเป็นน้องชายแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่นั่นเป็นสถานภาพที่ได้มาโดยกำเนิดค่ะสองคือได้มาโดยเชื้อชาติค่ะอย่างเช่นเชื้อชาติจีนนะคะสัญชาติไทย ทีนี้คำว่าสัญชาติเนี่ยบางทีอาจได้มาด้วยความสามารถอย่างเช่นขอแปลงสัญชาติ แต่เชื้อชาตินี้ได้มาโดยกำเนิดนะคะอ่า แต่สัญชาติก็มีเหมือนกันที่ได้มาโดยกำเนิดนะคะอย่างเช่นเกิดในประเทศไทยก็ได้สัญชาติไทยอย่างนี้ก็ได้มาโดยกำเนิดค่ะดังนั้นเวลาดูข้อสอบเนี่ยดูว่าสัญชาติอาจมาด้วยความสามารถก็ได้นะคะทีนี้ ได้มาโดยถิ่นกำเนิดค่ะเมื่อกี้ครูบอกว่าสารภาพอาจได้มาโดยสังคมกำหนดก็ได้เชื้อชาติก็ได้หรือถิ่นกำหนดก็ได้อย่างเช่นถิ่นกำเนิดบอกว่าพอเกิดมาปุ๊บเป็นคนเหนือพอเกิดมาปุ๊บเป็นคนเมืองน่านอย่างนี้คือคำว่าสถานภาพโดยกำเนิดค่ะต่อไปค่ะสถานภาพแบบที่สองคือโดยความสามารถหรือเขาเรียกสถานภาพสัมฤทธิ์ค่ะ มันมาอย่างไรมาทางความสามารถนะคะอันแรกคือมาทางความสามารถอย่างเช่นเป็นสสสวโอกว่าจะได้ยากค่ะนะคะนี่ได้มาด้วยความสามารถนะคะ สองคือได้มาทางความรู้อย่างเช่นเป็นครูเป็นแพทย์อันนี้ได้มาด้วยมีด้วยเรียนมานะคะถึงจะเป็นได้ค่ะต่อมาค่ะได้มาทางครอบครัวก็คือทางการสมรสนะคะพอแต่งงานปุ๊บได้เป็นสามีได้เป็นภรรยา นะคะอ่าอันนี้คือเป็นสถานภาพได้มาด้วยความสามารถนะคะหรือได้มาทางอาชีพก็ได้อย่างเช่นมีอาชีพเป็นแม่ค้ามีอาชีพเป็นมัคคุเทศก์นี่ได้มาด้วยอาชีพค่ะนะคะอ่านี่คือองค์ประกอบของการจัดระเบียบทางสังคมคือสถานภาพและบทบาทค่ะที่นี้นักเรียนมาดู สภาพของ สถานภาพนะคะว่าสถานภาพเนี่ยนะคะมีสภาพของสถานภาพในลักษณะใดบ้างค่ะสภาพของสถานภาพอันแรกนะคะคือสภาพสถานภาพที่ขัดกันค่ะคำว่าสถานภาพที่ขัดกันคือคนเราเนี่ยอาจมีหลายสถานภาพได้ค่ะนะคะมีสองสถานภาพโดยมีการปฏิบัติที่ตรงกันข้ามกันนะคะตัวอย่างเช่นเป็นครูด้วยนะคะเป็นครูแสดงว่าต้องรักเด็กดูแลเด็กนะคะให้เด็กเต็มที่และอีกอาชีพหนึ่งคือเป็นผู้ขายประกันด้วยอันนี้คือคนละสถานภาพนะคะแต่สภาพนี้มันทำให้บทบาทเป็นไงกันด้วยคะขัดกันไปด้วยค่ะขายประกันต้องพยายามทำเต็มที่เพื่อมีคนซื้อประกันเราไม่ได้สนใจแล้วว่าเด็กคนนั้นเป็นเด็กลูกศิษย์เราหรือเปล่านะคะต่อไปสถานภาพแบบที่สองคือสถานภาพที่ต่อเนื่องกันค่ะอย่างเช่นตอนนี้เป็นนักเรียนม หก ค่ะนะปีหน้าเป็นนักศึกษาแพทย์จุฬาค่ะนะอีกหกปีกลายเป็นอะไรคะแพทย์โรงพยาบาลกอไก่ค่ะอ่ะนี่คือสารภาพที่ต่อเนื่องกันนะคะทีนี้ต่อไปค่ะคำว่าบทบาทล่ะคะคำว่าบทบาทเป็นหน้าที่ว่าจะต้องทำอะไรมันจะต้องทำให้สอดคล้องกับสถานภาพนะคะมันจะเป็นพฤติกรรมที่คนในสังคมคาดหวังว่าถ้ามีสภาพนี้ต้องมีบทบาทนี้อย่างเช่นถ้ามีสถานภาพเป็นครูก็ต้องทำอย่างในภาพคือต้องสอนหนังสือนะคะต้องทำตรงนั้น อันนี้คือสังคมเขากำหนดไว้สังคมเขาคาดหวังไว้นะคะว่าการปฏิบัติตามสิทธิและหน้าที่ตามสถานภาพที่มีอยู่นี่เขาเรียกบทบาทค่ะนะคะที่นี้เรียนดู บทบาทคือทำอะไรเนี่ยนะคะสภาพของบทบาทนะคะมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งเขาเรียกบทบาทขัดกัน นะคะบทบาทขัดกันคือสถานภาพ คนเราเนี่ยนะคะอาจมีหลายสถานภาพในโอกาสเดียวกันตัวอย่างเช่นในนสถานภาพพ่อจะต้องดูแลลูกนะคะปกป้องลูกอย่าให้ใครมากล้ำกลายได้แต่ขณะเดียวกันยังมีสถานภาพเป็นตำรวจนะคะเผอิญลูกเป็นโจรพ่อย่อมต้องปฏิบัติ ตามบทบาทอีกบทบาทหนึ่งคือจับโจรเพราะฉะนั้นแสดงว่าอันนี้คือบทบาทขัดกันค่ะนะคะสารภาพไม่ขัดกันพ่อกับตำรวจไม่ได้ขัดกันแต่บทบาทมันขัดกันค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือคำว่าบทบาทและสารภาพตรงนี้เราลองมาดูข้อสอบค่ะค่านิยมในสำนวนไทยต่อไปนี้ข้อใดที่ควรปรับปรุงแก้ไข เพื่อสร้างวัฒนธรรมใหม่ของพลเมืองในการอยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ก็คือเพื่อจะให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เอาใจเขามาใส่ใจเราปิดทองหลังพระ ขนทรายเข้าวัดฟังหูไว้หูไผ่ลู่ลม มันก็จะทำให้สังคมอยู่สงบสุข มันน่าจะเอาใจเขามาใส่ใจเราใช่ไหมคะอ่าต่อไปข้อแปดค่ะ ก็ได้กล่าวถึงบทบาทได้ถูกต้องค่ะ บทบาททุกบุคคลทุกคนต้องมีบทบาทใดบทบาทหนึ่งในสังคม เมื่อกี้ครูบอกว่า คนเราอาจมีหลายบทบาทก็ได้ แล้วแต่ว่าเราอยู่ในสถาบันทางสังคมใดใช่ไหมคะอ่า ต่อไปข้อสอง บุคคลจะแสดงบทบาทไม่ได้ถ้าไม่มีผู้แสดงบทบาท อันนี้ไม่นะคะสาม ถ้าสมาชิกในสังคมเข้าใจในบทบาทถูกต้องสังคมก็จะมีระเบียบ สี่ บทบาทคือสิทธิหน้าที่ของบุคคลแต่ละคนที่จะพึงมีในสังคม เมื่อกี้ครูว่าบอกไปแล้วว่าบทบาทคือสิทธิหน้าที่ของบุคคลแต่ละคนที่จะพึงมีในสังคมค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อเก้าว่าใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ อันนี้เป็นอะไรคะ ข้อเก้าก็น่าจะเป็นอะไรนะ วิถีประชาหรือวิถีชาวบ้านใช่ไหมอ่าต่อไปค่ะ ข้อใดสะท้อนลำดับบรรทัดฐานทางสังคมได้ถูกต้อง มันก็ต้องเป็นอะไรคะ วิถีชาวบ้านจารีตและกฎหมายใช่ไหมคะ เรียงกันเป็นข้อที่สี่ใช่ไหมอ่าต่อไปค่ะ ข้อสิบเอ็ดถามว่าบรรทัดฐานทางสังคมคือข้อใดมีความเกี่ยวข้องกับหลักศีลธรรมทางศาสนามากที่สุดเมื่อกี้ครูบอกว่าเกี่ยวข้องกับหลักศีลธรรมคือจารีตค่ะ ต่อไปข้อสิบสองค่ะ ข้อใดมีความถูกต้องน้อยที่สุดเมื่อกล่าวถึงค่านิยมอ่าบอกว่าเป็นสิ่งที่มีค่าและถูกต้องเสมอกำหนดทัศนะและแนวทางการปฏิบัติสากล เป็นที่มาสำคัญของบรรทัดฐานสังคมกำหนดสิ่งที่พึงปรารถนาสำหรับทุกคน บอกเมื่อกี้ว่าค่านิยมอาจถูกหรือไม่ถูกก็ได้ คำตอบน่าจะเป็นข้อที่หนึ่งค่ะ ต่อไปข้อสิบสามค่ะ ข้อใดกล่าวถึงประเภทของสารภาพที่แตกต่างจากข้ออื่น นายสมศักดิ์เป็นผู้ใหญ่ใจดี นายทองพันช่างเป็นลูกเศรษฐีนะคะ นางสาวสวยสดเป็นดาราภาพยนตร์ นางสาวสร้อยเพชรเป็นคนไทยเชื้อสายญี่ปุ่นนั้นนักเรียนดูนะคะ ข้อหนึ่งอ่ะ ข้อหนึ่งนี่ได้มาด้วยความสามารถใช่ไหมคะ ผู้ใหญ่ใจดีโตขึ้นมาก็ถึงจะเป็น อ่าสองคือนายทองพันช่างเป็นลูกเศรษฐีก็ได้มาด้วยความสามารถ สวยสดเป็นดาราภาพยนตร์ก็ได้มาด้วยความสามารถเหมือนกัน สร้อยเพชรเป็นคนไทยเชื้อสายญี่ปุ่นได้มาโดยกำเนิด เพราะฉะนั้นสารภาพที่ต่างกันก็คือข้อสี่ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อใดแสดงให้เห็นว่ามีการจัดระเบียบสังคมขึ้นแล้วในกลุ่ม ข้อหนึ่งมีการกระทำต่อกันเป็นเวลานาน สอง เมื่อสมาชิกร่วมมือกันมากกว่าขัดแย้ง สาม เมื่อกลุ่มคนมีความมีการกระทำระหว่างกัน ข้อสี่มีความสัมพันธ์แบบมีแบบแผน คำตอบน่าจะเป็นข้อสี่ถ้ามีการจัดระเบียบก็คือมีความสัมพันธ์แบบมีแบบแผนนะคะ ก็คือเป็นสถาบันทางสังคมใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสิบห้าค่ะ เหตุใดจึงต้องมีการจัดระเบียบทางสังคม มนุษย์มีความต้องการที่แตกต่างกัน มนุษย์มีอาชีพต่างกัน มนุษย์อยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก มนุษย์มีระดับทางฐานะทางสังคมแตกต่างกัน ก็น่าจะเป็นข้อสามนะคะ มนุษย์อยู่ร่วมอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากค่ะ ต่อไปข้อสิบหกค่ะ การที่นายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานการประชุมเอเปกอธิบายถึงพฤติกรรมในข้อใด นายกกำลังจัดระเบียบทางสังคม นายกกำลังเสนอโครงสร้างทางสังคม นายกกำลังสร้างบรรทัดฐานทางสังคม นายกกำลังทำหน้าที่ตามสารภาพของตน คำตอบก็น่าจะเป็นข้อที่สี่ค่ะ นายกกำลังทำตามสารภาพของตนนะคะ เรียนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ